ลุงเปิดตั้งแต่6 โมงไงลุง
โมงหนึ่งโมงเช้า7 โมง
6 โมงเช้า
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า แล้วก็ปิดกี่โมงอ่ะ
เที่ยงคืนถึงตี 4
คนแถวบ้านกงบ้านกลางสุโขทัย หัวหอมยางทรายดงเดือยยางแดน มาอุดหนุนลุงหน่อยเนอะ <laughs> ลุงสู้ไม่ถอยเนอะลุงแต่งตัวเป็นกุมารด้วยวันเนี้ย <laughs> ลุงสู้ไม่ถอยดึกแค่ไหนก็จะสู้ต่อ ลุงมีพลังหน้าขาวเป็นกุมารเลย
ไหวอยู่แล้ว
เออลุงมีอะไรบ้างเอ้า อาหารนะ
ดูเหอะ
มีอะไรบอกมา
แกงเต่าก็มีผัดเผ็ดเต่าก็มีผัดเผ็ดนกแฝกก็มี
อะไรอีก อะไรอีก
หนูนาก็มี
อะไรอีก มีอะไรอีกกี่อย่าง กบเนื้อ
หมู
ปลาไหล
กบเนื้อปลาไหล
มีเยอะมากมายเลยแกงป่าแกงป่าแกงบกแกงเมืองแกงในเมืองแกงบ้านนอกมีครบ
มี ยกเว้นงูเห่าหาไม่ได้ไม่หาไปหาแล้วมันไม่เจอ
ลุงสู้ไม่ถอยเด้อนี่ดูนี่ มาช่วยอุดหนุนลุงหน่อยสิ
ไหวอยู่แล้ว
เพื่อนเพื่อนคนที่รักลุงอ่ะ น้องๆเพื่อนเพื่อนลูกๆหลานๆมาช่วยลุงอุดหนุนหน่อยสิ ลุงปัญญาเลิศรสอ่ะ หมู่ 1ตำบลบ้านกลางข้างเทคนิคโมบายเนี่ย ก่อนถึงวัดบ้านกลางตลาดบ้านกลาง
ที่กำลังโมบาย
ติดกับร้านโมบายเนี่ยโทร 0892694549
เทคนิคโมบาย นี่คือเทคนิคโมบาย
ติดกับเทคนิคโมบาย วันนี้ลุงเศร้าๆวันนี้ลุงไม่เมา วันนี้เงียบวันนี้ลุงนั่งเงียบ
เอาอีก
<laughs> โอ้ร้านลุงก็หรูหรานู่นมี ทรงรูปหัวใจด้วย มีซุ้มรูปหัวใจด้วย เอ๊ะ <laughs> ลุงซุ้มรูปหัวใจลุงก็ไม่ดิดขึ้นไปอันแล้วเนี่ย
มัน
ดิดขึ้นไปแล้ว
ก็คือเก่า
ลุดไปแล้ว
มันก็คือเก่า อันใหม่
หมดเลย หัวใจแหม่งไว้ข้างแล้ว เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ใครที่อยู่เขตบ้านกงอำเภอคงสุโขทัยผ่านไปผ่านมากรุงเทพเชียงใหม่ผ่านมาก็แวะมากินบ้านลุงได้เนอะดึกดึกดื่นดื่นหิวไปหาที่ไหนไม่ได้มากินที่ร้านลุงปัญญาเลิศรส บ้านกลางหมู่ 1ตำบลบ้านกลางในตลาดเข้าเลยแยกไฟแดงมาประมาณ2 กิโล อยู่ขวามือ ลุงมีเนื้อมีไก่มีกบมีปลาไหลมีหนูย่าง ลาบแดงซอยจุแกงอ่อม แกงป่าผัดกะเพราหมูกรอบ
เตี๋ยวเนื้อเปื่อยก็มี
เตี๋ยวเนื้อเปื่อยก็มีเตี๋ยวหมูมักก็มีเตี๋ยวลูกชิ้นก็มีมาอุดหนุนลุง
ต้มตีนวัวก็มี
ต้มตีนงัวแซ่บงัวก็มี แซ่บงัวก็มี ต้มขมก็มี
ยกเว้นอย่ามาต้มเจ้าของร้านก็แล้วกัน
<laughs> ยกเว้นอย่ามาต้มลุงก็แล้วกันลุงมีแต่กระดูกคุณว่าเนี่ยลุงไม่มีเนื้อเลย มาช่วยลุงอุดหนุนหน่อยเนี่ย คนแถวแถวไหนก็ได้ผ่านไปผ่านมากรุงเทพเชียงใหม่สุโขทัยบ้านกงบ้านกลาง ขอบคุณแทนลุงด้วยนะ ลุงนั่งหงอยเลยวันเนี้ยสู้ไม่ถอย <laughs>
ไหวอยู่แล้ว
ลุงสู้ไม่ถอย